จ้า
ขอบ่มึงเนาะ
สวัสดีค่ะเนี่ยก็
ให้คลิปทุกอะไร
เอาบงก็ลืม
ไอ
วิธีนั้นน้ำเปลี่ยนหนูพี่เนาะ
แม่เอา
ไม่เห็นซื้อ วันนี้มาเป่าลูกโป่งกันค่ะ
แม่เอาวันนี้ออกจ้า
ได้อีกนึง
สวัสดีค่ะ
นี่ไม่เอาเดียววะ
ป้าซื้อมาให้หลานหรือซื้อมากินเองคะ
ป้าออยหิวข้าวค่ะ
กินเลยค่ะ
ป้าออยไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลย เอาสนิทกับ
ทำไมป้าจ๋าไม่จัดงานเกิดให้น้องเลย
น้องไหนอะลูก น้องน้ำอิง น้องไหนอยู่ข้างนอก ป้าก็ซื้อเค้กมาแล้วก็ซื้อหมูกระทะมาแล้วก็ซื้อ อะไรมาเต็มเลย ก็จัดด้วยกันไงเดี๋ยวป้าทำกับข้าวเสร็จก็ไปเป่าเค้กกันไงลูก
มึงก็ไปหยุดก่อนละ ไม่ไปติดบ้างเหรอ
อืม อร่อยมากเลย
นั่นที่อีมัดอันนี้ไป คือแบบ สวัสดีจ้าน้องจิวสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
น้องอะไรคะ ไอ้น้องอะไรคะ ไอ้น้องอะไร
น้องน้ำอิงจ้า
ไอ้น้องอะไรเอ่ย
น้องอาอาจ้า
น้องน้ำอีกเอา ขันไตเนี่ย มาเดี๋ยวอะไรที่พวกหัว
เขาไม่จิวแวบ
สวัสดีจ้าสาวๆสวัสดีค่ะเขามาเราฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีหลายด้วยจ้า มื่อนี้อีหลาหน่อยมาเล่นน้ำจ่ามาคือน้องน้ำอิง
พี่เจียวขอเห็นแบบไหมวะ
คือบ่มาเลย มันทำรูปอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำจะทำติดต่อกันจ้ะ
อันไหนอะที่มันรูปอ่ะอันนี้เหรอ หรือว่าอันนี้
พี่น้องก็อย่างนี้
มันทำไมมันเป่าไม่ได้เลย
อาจิวเดี๋ยว
ช่วยกันช่วยกัน มันได้ไหมอ่ะ ยืดออกนี่ไงนี่ไงได้แล้วยืดออก เอาแค่นี้แหละ
อาจิวมัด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 
นี่อามันไม่เป็นเหรอลูกทำยังไงอะให้น้องอีกมันให้อ่ะ น้องอาอายไม่ได้ซ้อมอ่ะหนูได้ซ้อมไหมคะ
คะ
วันนี้อีหลาได้ซ้อมปะ
บอจ้ะ
วันนี้น้องไม่ได้ซ้อมจ้า มันมีแค่นี้ก็ได้เหรอลูกยาวๆมีแค่นี้ไหมลูก แม่แซ่ให้เลยจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เท่ากันไหมล่ะ หนูทำเป็นรูปอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ทำไมมัดใส่กันอย่างนั้นน่ะ
ทำมั่วๆค่ะ พี่ไอเค้กมีสองอันด้วย อะไรอ่ะ
พี่จูแลสดอยู่ออกมาเลย
ปิดไว้ปิดไว้
สวัสดีค่ะ
พี่อายมีเค้กสองอันด้วยกินกับหนูไหม
สวัสดีจ้าน้องจูสวัสดีจ้า
จ้า พี่น้อง
มันทำได้ไหมเนี่ย
ได้จ้า ขอย่างเลยจ้า
มันมียางให้พี่อายไหม มันไม่มีอ่ะ
พี่
โอ้นี่ไงนี่อีกสีหนึ่ง มันมีแค่นี้ใช่ไหมคะ ลูกโป่ง
พี่เจียว
มันหนูมันมีห้าลูกใช่ไหมคะ น้องอาย
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
มันมีห้าลูกหรือหกลูก นี่ไงยางยางอะไรวะสีแดง หนู นั่นยางสีแดง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เอาแล้ว
เขาไปล่ออีหลาในกลุ่มเหรอจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยปวดมือเลยอ่ะ
อิงพูดดีๆพูดเพราะ
ทำไมหนูปวดมือจัง
หนูเป็นอะไรคะ
หนูปวดมือเพราะว่าหนูเป่านี้ไงคะ
ถ้าปวดมือก็ไม่ต้องเป่าค่ะ
หนูชอบกินอะไร นะคะ จับ
เออหมุนออกก็ได้ลูก หนูจะรัดทำไม มันมันหมุนเอาก็ได้มันอยู่
ไม่เป็นไรจ้ะ มันไม่ค่อยอยู่จ้ะ
เอ้ยระวังมันดีดนะ ได้ไหมอะ
ได้จ้ะ
ทำลูกกระต่ายแล้วคะ
ค่ะ
ยังไงหนูก็หมุนอย่างนี้ไงลูก
พี่อายนะหนูนะ
เอาทำไมทำไมหูไม่เท่ากันล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เท่ากันไหม
ผม
อีหลาหน่อยคนเก่งบ่ได้ซ้อมเพลง ติลูกบ่จ้ามื้อนี้น้องบ่ได้ซ้อมจ้า อันนี้ไข่เป่าลูก
น้องจ้ะ
เอาอย่างนี้ที่เป่าแล้วก็ใส่ถุงน้อง
ไม่ต้องใส่จ้ะ
เอาไม่ทำงานเก็บให้น้องเหรอ
ทำจ้ะ แต่ไม่ต้องใส่จ้ะ อันนี้เป็นหนึ่งสถานที่
สวัสดีค่ะ
น้องผู้ชายคนนั้นดื้อมากเลย
น้องผู้ชายคนอ้าวไปทำไมไม่เจอน้องคะ น้องคนไหนอ่ะ
น้องโฟกัสค่ะ
อ๋อ ว้าย มีปิดประตูด้วยลูก
จากงานเพื่อนจ้า
อิงอิงมารับทีเนี้ย มาใช่ไหมมาไม่ถือ มาได้ปะ
ไม่ได้
มา
เอาไปติดในที่เหรอคะ ไม่มันเห็นอะไรหรอ
ยังก็เห็นอะไร
พี่อายอันนี้มันกันน้ำค่ะ
ไอของแม่ออยอย่าเล่นนะน้ำอิง
พี่อายไปนอนกับแม่ออยไหม ไม่ค่ะทำไมหรอ จะไปนอนบ้านพักค่ะ พี่อายไม่ได้เก้าสองห้า
น้ำอิงมันรัดไม่ได้อ่ะ
พี่อายเอาไว้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอาข้างบน เอาไหนเอาข้างบนดีกว่า ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนนี้ข้างบน
มันเอาติดไม่ได้
พี่อายไม่โตสุดเหรอ
ใช่มันเอาติดไม่ได้มันไม่สวย
หนูห้าขวบแล้วนะ
ห้าขวบแล้ว
ใช่
อ่ะนี่แบบนี้น่ารัก
เฮ้ยจะทำได้ยังไงอ่ะพี่อาย
เอาไว้อย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงเอาสองลูกติดด้วย ลูกนี้รัดไม่ได้เลย